สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง It's me Apple ฉันเอง Apple นะคะ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ หน้า Apple ก็ไม่ได้แต่งนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวแบบขอทาลิปหน่อยรู้สึก ลิปจะหายไปนะคะ ปากไม่แดงไม่มีแรงพูดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สวัสดีทักทายนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ได้เวลาทำงานนั่นเองนะคะแอปเปิลกำลังขับรถไปทำงานนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งแวะแมคโดนัลด์ไปนะคะ เพื่อที่จะซื้อ double cheeseburger นะคะแอปเปิลหิวข้าวนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลย ไม่สิแอปเปิลทานแล้ว เมื่อตอนเที่ยงมาม่าเอาก๋วยเตี๋ยวมาส่งค่ะ ก็กินไปแล้วนะคะให้เป็นรถติดมากเลยนะคะ ฝั่งนี้เรามาดูกันนะคะรถติดเห็นไหมคะ ก็ <coughs> แอปเปิลก็ไม่สบายนะคะ เสียงหายนะคะ เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาแล้วก็เสียงหายนั่นเองนะคะ ก็ เป็นอะไรที่แบบว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วค่ะที่ยุโรปหรือว่าที่เบลเยียมนะคะ เป็นช่วงเข้าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ ก็ฝนก็จะตกเกือบทุกวัน อากาศก็จะเปียกๆหน่อย แล้วก็อากาศเย็นนะคะ ก็เลยไม่สบายเร็วนะคะ <coughs> ก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ไม่สบายไม่ใช่สิเพื่อที่จะ ร่างกายแข็งแรงไม่สบายเหมือนแอปเปิลนะคะ ก็ บรรยากาศสองข้างทางไปนะคะ ช่วงนี้แอปเปิลก็พยายามลงคลิปบ่อยๆนะคะ ก็มีคลิปทำอาหารไว้ spare ไว้อยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ลงเลยนะคะเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคลิปแอปเปิลก็ต้องใช้เสียงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ก็ที่ฟังๆก็ไม่มีเสียงนะคะ เสียงไม่ค่อยมีที่จะ พูดเยอะนะคะ วันนี้รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ขับรถไป อ๋อ น้องอาร์ตี้ก็นั่งข้างหลังนะคะ มีเพื่อนร่วมทางนะคะ น้องอาร์ตี้ แต่แอปเปิลลืมรัดเข็มขัดให้เขาไปนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวถ้าแอปเปิลไม่ลืมหรือว่าพรุ่งนี้แอปเปิลจะรัดเข็มขัดให้เขานะคะ วันนี้ก็นั่งอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ยังคงยังไม่ได้ไปสั่งนะคะว่าไม่รัดเข็มขัด <laughs> ก็ <coughs> แอปเปิลหิวข้าวนะคะ รู้สึก หิวก็เลยนี่ค่ะ Double Cheeseburger นะคะจาก McDonald's แล้วก็ได้ Double Cheese มาแล้วก็อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ลืมพูดผิดไป คาปูชิโน่นะคะแอปเปิลชอบคาปูชิโน่ของ McDonald's มากรสชาติอร่อยมากนะคะไม่ทราบว่าเพื่อนๆลองชิมหรือยังแต่แอปเปิลชอบคาปูชิโน่ของ McDonald's มากนะคะไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วยนะคะก็ไม่พูดเยอะขอทานก่อนนะคะ ก็เพื่อนๆก็ชมสองวิวสองข้างทางไปนะคะอาจจะพูดผิดพูดถูกหน่อยนะคะเพราะว่าเสียงมันไม่ออกนะคะเพื่อนๆพยายามพูดแบบมีเสียงให้มากที่สุดแล้ว นะคะ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะหรือว่าไงเราก็ไปดูกันนะคะเราก็จะลุ้นไปด้วยกันนะคะว่ารถจะติดตรงนั้นหรือเปล่านะคะ อร่อยมากๆ ทั้งเสียงหายทั้งไอนะคะแต่แอปเปิลดีหน่อยมาม่าเอาชาแก้ไอมาให้แอปเปิลดื่มนะคะ ช่วงนี้แอปเปิลก็ดื่มทั้งชาแก้ไอ แล้วก็ชา ขิงนะคะน้ำขิงนะคะต้มขิงดื่มทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ แล้วก็ แอปเปิลก็พยายามใส่ชุดนอนนอนนะคะเพราะว่าแอปเปิลเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ชุดนอนนอนนะคะเพราะแอปเปิลเป็นคนขี้ร้อนนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ยเอาดู บรรยากาศสองข้างทางไปนะคะเพื่อนๆแล้วแอปเปิลก็ <coughs> ขอกิน double cheese ไปก่อนนะคะโหเสียงของแอปเปิล